สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมจะชวนพี่น้อง FC มาพูดคุยในประเด็นจับตามอง ทหารว้าแดงจะอยู่หรือไป เนื่องด้วยในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึง เหลือเวลาอีก 7 วัน ที่ทางฝ่ายไทยเนี่ยเขาได้ขีดเส้นตายให้กองกำลังทหารของว้าแดงถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 9 ฐาน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญผมก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกับพี่น้อง FC สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่จะฝากข้อคอมเมนต์จะมีความเห็นต่างหรืออย่างไรก็แล้วแต่ให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ให้กำลังใจทหารของฝ่ายไทยด้วยนะครับ ก็นับถอยหลังแล้วนะครับเหลือระยะเวลาอีกเพียงไม่นานครบกำหนดที่ทางการฝ่ายไทยเนี่ย ได้แจ้งให้กองกำลังทหารของว้าแดงถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ ถ้าหากว้าแดงเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่มันกำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันก็เป็นอันว่าจบสิ้นลงอันนี้คือแง่คิดมุมมองของผมแต่ ถ้าว้าแดงไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ล่ะ จะเป็นอย่างไรถ้าหากไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น อยากจะให้พี่น้องมาช่วยกันคิดมาช่วยกันวิเคราะห์คือหลายๆคนเนี่ยนะครับให้ฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาถ้าหากว้าแดงไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เขตแดนไทยเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น 1. ว้าแดงก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบริเวณดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียงอยู่อย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 2. รบกับฝ่ายไทย พี่น้องเชื่อไหมว่าว้าแดงเนี่ยเขาจะถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่หรือว่าเขาจะยอมรบกับฝ่ายไทย อันนี้ผมมาวิเคราะห์ทั้งในมุมของกองทัพไทยและในมุมของว้าแดงเองรวมถึงมุมที่ผู้ยืนทะมึนอยู่เบื้องหลังของว้าแดงไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับคิดยังไงมองยังไงนะครับผมมองแล้วว่าว้าแดงเนี่ยเขาไม่น่าจะถอนกำลังออกจากพื้นที่จะไม่มีเสียงปืนด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยจะกล้ารบกับกองกำลังทหารของว้าแดงหรือไม่ทางการไทยรัฐบาลไทยทหารไทยเนี่ยเขาอาจจะคิดในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งเจาะลึกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝ่ายของทหารหรือว่าทางฝากฝ่ายของรัฐบาลเนี่ยมันเงียบเหลือเกินพี่น้องมันเงียบจนแบบทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะยกแผ่นดินไทยให้ว้าแดงเขาไปยึดครองจริงอยู่นะครับถึงแม้ว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมันยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนยังเป็นพื้นที่ซึ่งยังไม่มีการปักปันแบ่งเขตแดนแต่อย่างใดแต่ ถ้าพูดว่ามันยังไม่มีการปักปันหลักเขตแดนที่ชัดเจนยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่เนี่ยกองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยก็ควรถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ให้บริเวณดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า9ฐานปฏิบัติการเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าวทำประโยชน์ แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่พี่น้องทางฝ่ายไทยเนี่ยให้กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยเข้ามายึดพื้นที่เข้ามาปลูกฝิ่นปลูกเฮโรอีนนะครับจากนั้นผลิตเป็นยาบ้าแล้วก็ส่งเข้ามาในฝั่งไทยสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวพี่น้องประชาชนคนไทยครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยประกาศศึกประกาศสงครามยาบ้าซะนะครับประกาศสงครามกับว้าแดงซะทำไมจึงคิดแบบนั้นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับยาเสพติดหลายยี่ห้อเนี่ยไหลทะลักเข้าสู่ฝั่งไทยสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเยอะมากในแต่ละวันจะมีข้อมูลข่าวสารที่น้องๆเยาวชนคนไทยหรือพี่ๆก็แล้วแต่เกิดอาการคลุ้มคลั่งเกิดอาการเมายาบ้าเนี่ยเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลไทยทางทหารของฝ่ายไทยเนี่ยไม่ควรปล่อยปละละเลยควรที่จะกล้ารบกับกองกำลังของว้าแดงแต่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยตอนนี้มันเงียบเหลือเกินจริงอยู่ถึงแม้ว่าทางฝากฝั่งของทหารไทยในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยมีการระดมพลมีการสั่งเตรียมพร้อมทหารหลายกองพลกองพันในพื้นที่กองทัพภาคที่3เนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมแต่ยังไม่มีการเคลื่อนกำลังแต่อย่างใดหรืออาจจะมีการเคลื่อนกำลังไปแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่เคลื่อนกำลังของฝ่ายไทยเนี่ยมักจะเคลื่อนกำลังในยามวิกาลในยามที่พี่น้องประชาชนคนไทยของเรา หลับอย่างสบายภายใต้ผ้าห่มนวมนะครับที่แสนจะอบอุ่นเนี่ยนะครับซึ่งข้อมูลก็บอกว่าถ้ารบกันจริงเนี่ยใครจะแพ้ใครจะชนะถ้าหากทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่3นะครับเปิดศึกถล่มกับว้าแดงเนี่ยแน่นอนชัดเจนผมเชื่อมั่นในฝีมือของทหารไทยถึงแม้ว่าจะมีการต่อต้านจากกองกำลังทหารของว้าแดงและพันธมิตรแต่ผมก็เชื่อมั่นในฝีมือของทหารไทยเพราะว่าทหารไทยเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน F5 F16 พวกนี้กองทัพไทยก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่122 มิลลิเมตร130 มิลลิเมตร105 มิลลิเมตร155 มิลลิเมตรพวกนี้ทหารไทยมีหมดโดรนเดินพวกนี้ทหารไทยมีหมดเครื่องยิงลูกระเบิดชนิดต่างๆเนี่ยฝ่ายไทยมีหมดกำลังพลก็พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ก็พร้อมเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าหากเกิดการสู้รบจริงๆเนี่ยทหารของว้าแดงเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้หรอกนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะไปเป็นเรื่องของการเจรจา อย่างกรณีรบกันที่ฐานปฏิบัติการปางหนุนในพื้นที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงของจังหวัดเชียงรายเบื้องต้นเนี่ยกองกำลังทหารของเมียนมาของว้าแดงเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามา ที่ฐานปางหนุนจากนั้นจับอาสาสมัครฐานพรานจู่โจมของค่ายปักธงชัยก็คือกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่963สายพานเหล็กเนี่ยนะครับก็จับไป19นายจากนั้นทางการไทยเขาก็รู้เรื่องเจรจากันบอกว่าให้ทางการของพม่าของว้าแดงเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่นะ นะครับมีการตกลงมีการรับปากมีการเจรจากันเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าทางการพม่านะครับไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่รุ่งเช้านะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเขาก็เคลื่อนกำลังเข้าไปจากนั้นเครื่องบินรบนะครับก็ทิ้งบอมปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปก็ทำให้ฝ่ายเมียนมาฝ่ายว้าแดงเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ฝ่ายไทยก็ได้รับบาดเจ็บหลายนายเหมือนกันแล้วก็เสียชีวิตหลายนายเหมือนกันนะครับนั่นคือวีรกรรมนั่นคือเรื่องราวของทหารของฝ่ายไทยในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3ทีนี้เราวกกลับมาเรื่องของว้าแดงบริเวณดอยหัวม้าแล้วก็ฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า9ฐานคือตอนนี้ทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่3เนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วรอคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีรอคำสั่งจากคณะรัฐบาลเท่านั้นซึ่งในขณะนี้มันเงียบเหลือเกินพี่น้องไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลไทยทางทหารไทยเนี่ยจะเอาอย่างไรกันแน่คำว่าเงียบของผมก็คือมันไม่มีการพูดมันไม่มีการแถลงข่าวไม่มีการเปิดเผยข้อมูลแต่อย่างใดหลุดออกมาแต่ข้อมูลเชิงลึกแล้วก็สื่อโซเชียลที่กำลังแพร่สะพัดในขณะนี้เขาบอกว่ากองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยมีการเตรียมกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์มีการเตรียมพร้อมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเงียบเหลือเกินนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาผมก็ได้คุยกับขุนกะเพราเรื่องเล่าจากนักรบขุนกะเพราก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีการเตรียมพร้อมแต่ว่า รอคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีรอคำสั่งจากรัฐบาลรอคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าจะเคลื่อนกำลังพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าห้ำหั่นเข้าปฏิบัติภารกิจทางทหารกับว้าแดงหรือไม่คือตอนนี้ทางกองทัพภาคที่3เนี่ยเขาก็รออยู่ไม่ว่าจะเป็นพลทหารนายสิบนายจ่านายร้อยนายพันนายพลในพื้นที่กองทัพภาคที่3เนี่ยเขาก็รออยู่ว่ากองทัพบกเนี่ยจะเอาแบบไหนผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยจะเอาอย่างไรรัฐบาลจะสั่งการอย่างไรนะครับตอนนี้ก็รอดูท่าทีของรัฐบาลอยู่แต่เงื่อนเวลาเนี่ยมันได้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเหลือเวลาเพียง7วันเท่านั้นหากฝ่ายไทยทหารไทยในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยยังไม่พร้อมยังไม่มีการเคลื่อนกำลังแต่อย่างใดเนี่ยหากถึงวันที่18นะครับก็จะพลาดท่าเสียทีให้กับทหารของว้าแดงจากนั้นโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับก็จะนำทัวร์เนี่ยมาลงที่ฝ่ายทหารแล้วก็รัฐบาลหากพี่น้องมีข้อมูลข่าวสารใดๆที่จะเพิ่มเติมนะครับก็แจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาผมก็จะนำมาเป็นประเด็นในการพูดคุยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องท่านใดที่มีแง่คิดมุมมองอย่างไรให้ฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆๆๆนะครับเพื่อเป็นพลังกดดันทางฝ่ายรัฐบาลทางทหารให้ปฏิบัติการขับไล่กองกำลังทหารของว้าแดงซึ่งเป็นกองกำลังเถื่อนเป็นกองกำลังที่ผิดกฎหมายให้ออกพ้นไปจากพื้นที่เขตแดนไทยนะครับก็ฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาเป็นประเด็นในการพูดคุยกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ